นี่คือผีที่น่ากลัวที่สุด แข็งแกร่งไม่ธรรมดา ผีที่คอยกัดกินร่างกายของผู้คนมานานหลายชั่วอายุ ไม่มีใครกล้าลองดีกับมัน มันคือผีชุดดำจากจักรวาลภาพยนตร์เรื่องธี่หยด สวัสดีครับ ผมบิวจังหวะจะหนังนะครับ ในวิดีโอนี้จังหวะจะหนังจะมาเล่าประวัติของผีชุดดำ ผีสาวหน้าตาน่ากลัวที่มีเสียงเพรียกชวนขนลุกที่ใครได้ยินเนี่ยเป็นต้องหลับไหล แน่นอนว่าเนื้อหาในคลิปนี้ครับมันจะเป็นการสรุปมาจากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดทั้งสองภาคของคุณคุ้ย ทวีวัฒน์วันทาผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดนั่นเอง เพราะฉะนั้นสปอยแน่นอนครับ 100% ทั้งภาคแรกแล้วก็ภาค 2 เลย และจะเป็นการนำข้อมูลจากภาพยนตร์มาพูดคุยเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมไม่ใช่คนอ่านหนังสือเรื่องธี่หยด ใครที่ยังไม่ได้ดูภาค 2 แนะนำว่าให้ปิดไปเลยครับ หรือว่าใครอยากจะรู้จักกับผีชุดดำก่อนที่จะไปดูไม่ซีเรียสเรื่องสปอยเนี่ยก็เรียนเชิญรับชมได้เลยครับ
ไหน ง่า
ในช่วงสงครามได้มีทหารกลุ่มหนึ่งกำลังหนีตาย และกำลังจะฝ่าภูเขาเพื่อกลับไปบ้านหาลูกหาเมีย แต่ไม่ทันไรพวกเขาก็โดนโจมตีเข้า ทุกคนนั้นตายหมด เหลือเพียงแต่ชายหนุ่มกระเสือกกระสนใกล้จะตายแล้ว ในระหว่างที่ฝ่ายศัตรูกำลังเริ่มค้นหาผู้ที่เหลือรอด และฆ่าทุกคนไม่ให้เหลือ ผู้หญิงในชุดสีดำหน้าตาน่ากลัว ทั้งร่างเต็มไปด้วยบาดแผลและความเน่าเปื่อย ก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าทหารหนุ่ม และเสนอว่าถ้าเขาไม่อยากตายให้ช่วยสิ จากนั้นผีสาวก็ได้ดึงลิ้นของตนเองออกมาจากปาก และก็ยัดเข้าปากของทหารหนุ่ม หลังจากที่ลิ้นถูกกลืนลงท้องไป ก็ได้มีเสียงประหลาดดังขึ้น ทหารฝ่ายศัตรูนั้นเข่นฆ่ากันเอง โศกนาฏกรรมครั้งนี้ เขาคือคนเดียวที่เหลือรอด และทหารหนุ่มคนนี้ก็มีชื่อว่า พวง หลังจากรอดชีวิตมาได้ พวงก็ได้ใช้ชีวิตราวกับว่าเป็นคนบ้า เล่นของ เล่นคุณไสย เลี้ยงผีมากมาย รวมไปถึงผีปอบ และที่แน่นอนคือ พวงนั้นใช้ชีวิตอยู่กับผีชุดดำ จนไม่รู้เลยว่าใครเป็นฝ่ายเลี้ยงใครกันแน่ ชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยเป็นที่พูดถึงมากมาย ในชื่อตาพวง ตาพวงใช้ชีวิตอยู่อย่างอมตะไม่ตายไม่หลุดพ้น และก็ถูกชาวบ้านไล่ล่า ไล่เผาบ้าน เผากระท่อมที่เลี้ยงผีชุดดำเอาไว้ จนต้องหนีไปอยู่ที่ดงขโมด เพราะตาพวงอยากจะหนีผีชุดดำ แล้วก็ไม่อยากให้ใครตามมา ไม่ว่าจะเป็นผีหรือจะเป็นคน ไม่อยากให้ใครมาเจอเขาทั้งนั้น ตาพวงเนี่ยจึงหนีไปพร้อมกับตะกรุดที่จะช่วยพรางตัวจากผีชุดดำสุดอาฆาตได้ ภายหลังจากที่บ้านตาพวงนั้นโดนเผา ผีชุดดำก็ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ หลังจากนั้นมันก็ใช้ชีวิตในฐานะของปีศาจไล่กัดกินย้ายร่างไปเรื่อยๆ จนเหตุการณ์ในหนังธี่หยดภาคที่1มันได้เลือกบ้านของชาวสวน และเลือกลูกสาวที่เคยผ่านความตายมาแล้วครั้งหนึ่ง แย้ม เด็กหญิงลูกคนกลางของบ้านหลังนี้ ซึ่งวิธีการของผีชุดดำก็คือ มันจะใช้เสียงเรียกคำสาปที่ใครได้ยินจะต้องหลับไหล และเข้าสิงสู่ควบคุมร่างที่มันเลือกให้ทำนู่นทำนี่ยามค่ำคืน แต่ว่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์ซะทีเดียว เพราะว่าผีชุดดำจำเป็นที่จะต้องใช้ฟันของเหยื่อเพื่อทำพิธีย้ายร่าง มันจึงใช้ร่างเก่าก็คือยายช่วย หญิงสติบ้าที่ชาวบ้านทุกคนเนี่ยไม่อยากจะยุ่งด้วย โดยใช้ให้ยายช่วย บุกมาที่ห้องของแย้มกลางวันแสกๆ แล้วก็มาดึงฟันออกจากปากไปทำพิธี แม้จะมียักษ์พี่ชายคนโตของบ้านคอยขัดขวางอยู่เสมอ แต่ในครั้งนี้มันทำสำเร็จ ยายช่วยเสียชีวิต เพราะผีชุดดำเนี่ยต้องทิ้งร่างเก่า เพื่อที่จะย้ายตัวเองไปสู่บ้านหลังใหม่ หรือก็คือร่างกายของแย้มนั่นเอง สำหรับผีชุดดำการย้ายบ้านครั้งนี้ค่อนข้างที่จะทุลักทุเล เพราะว่ามียักษ์คอยไล่ช่วยน้องสาวอยู่เสมอ และก็ไล่ฆ่าผีชุดดำอยู่เรื่อยๆ แม้จะใกล้สำเร็จ แต่ก็พลาดท่าโดนยักษ์เล่นงานร่างใหม่ และอัดกระสุนเข้าตัวของมันไปทำให้มันค่อนข้างอ่อนแอลงมากๆ และหนีจากแย้มไปในที่สุดด้วยการทิ้งร่างให้ระเบิดจากข้างใน พร้อมกับไปกินเด็กทารกใหม่ ค่อยๆสะสมความโหดร้ายขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะกลับมาเล่นงานบ้านนี้อีกครั้ง 3 ปีต่อมาในที่สุดผีชุดดำก็ได้เจอกับยักษ์อีกครั้ง หลังจากที่หายตัวไป ต่างฝ่ายก็ต่างแข็งแกร่งขึ้น แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไปแล้ว เพราะว่าเป็นยักษ์เองที่ออกล่าผีชุดดำมาถึงถิ่นมาถึงที่ การปะทะกันครั้งนี้ ผีชุดดำได้เอาลิ้นจากตะพวงคืนทำให้ตะพวงที่เป็นอมตะหลบซ่อนจากผีชุดดำมาตลอดหลายปีตายไป ภายหลังจากที่มันได้ลิ้นคืน อำนาจฤทธิเดชของมันก็มากมายมหาศาลทำให้ยักษ์เนี่ยสู้ไม่ได้เลย แล้วมันก็สั่งให้ยักษ์เอาลูกซองอาคมของมันนั่นแหละ ยิงตัวเองเพื่อที่จะกำจัดเสี้ยนหนามที่ทำให้ตัวมันกินบ้านของยักษ์ยากขึ้น ในระหว่างที่ทุกคนในบ้านตกอยู่ในอันตราย ยักษ์ก็เข้ามาช่วยไว้ทัน และใช้ตะกรุดล่องหนจากตะพวงเข้าต่อก่อน เมื่อผีที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ ต้องต่อสู้กับชายที่แข็งแกร่งทางด้านพละกำลัง และความบ้าคลั่งไม่กลัวผีไม่กลัวตายเกินมนุษย์ทั่วไปทำให้ผีชุดดำพลาดท่าโดนตัดลิ้น สิ้นความแข็งแกร่งอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้มันจะหนีไปไม่ได้อีกแล้ว ลิ้นของผีชุดดำถูกจ่าประพันธ์ทำลายด้วยดาบอาคม ส่วนตัวมันที่กำลังตะเกียกตะกายกำลังจะหนีจากการตายแล้วตายอีก ก็ได้โดนยักษ์ซัดเข้าที่หน้าผากโดยมนต์ขลังพลังศักดิ์สิทธิ์ สิ้นเสียงครวญคลั่งไปอย่างน่าสยดสยอง และนี่ก็คือทั้งหมดของประวัติผีชุดดำและเหตุการณ์ที่มันเคยทำเอาไว้กับบ้านตัวยอในภาพยนตร์เรื่องธี่หยดทั้งสองภาค ส่วนตัวแล้วผมชอบผีชุดดำภาคแรกมากกว่านะครับ เพราะว่ามันมีการนำเสนอความไม่รู้ของคนดูเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย เลยทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นภายในหนังเนี่ยมันทั้งน่าเหลือเชื่อ แล้วก็หาที่มาที่ไปไม่ได้ ผีชุดดำถูกตีความขึ้นมาใหม่ครับในหนังภาค 2 มันไม่ใช่แค่วิญญาณความแค้น แต่มันเหมือนกับเป็น monster อีกตัวที่มีวิธีการดำเนินชีวิต มีวิธีการกิน การทำลาย แล้วพลังของมันก็ไม่ใช่แค่การย้ายร่าง สิงร่าง ทำให้เหยื่อหลับด้วยเสียงประหลาดเท่านั้น แต่มันยังทำได้ทั้งปรากฏกายแบบเป็นตัวเป็นตน มาจัดการเหยื่อจริงๆ สร้างภาพหลอนขึ้นมา แล้วก็ด้วยอำนาจฤทธิ์เดชของมันเนี่ยทำให้มันสามารถควบคุมผู้คนได้ตามใจนึกอีกด้วย ถ้าไม่มีของดี ถ้าไม่มีวิชา ยังไงเนี่ยก็ไม่มีใครสู้กับผีชุดดำได้แน่นอน ในส่วนของที่มาที่ไปของเธอนั้นยังคงไม่ชัดเจน ข้อมูลเท่าที่มากที่สุดที่ภาพยนตร์เรื่องธี่หยด 2 ให้ข้อมูลกับคนดูมานั้น ก็คือมันอยู่มาตั้งแต่ก่อนหนังภาคแรกแล้ว อยู่มาตั้งแต่สมัยสงคราม แต่สงครามเนี่ยเป็นสงครามอะไรหนังไม่ได้บอกอย่างชัดเจนครับ เอาล่ะถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอแบบนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์คลิปนี้เพื่อเพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนังและกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบครับ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านมึง กูจะแดกแม่งซะให้หมด สนุกชิบหาย